สวัสดีค่ะทีมงานอู่โชคอนันต์รถเกษตรรถอีแตนชัยภูมินะคะผู้ผลิตรถอีแตนคุณภาพมาตรฐานงานส่งออกนะคะ ให้ชมให้โชว์กันอีกหนึ่งรุ่นนะคะอีแตน6ล้อดำรุ่นเล็กนะคะตัวนี้ รับประกันกันเลยรับน้ำหนักในการบรรทุกที่ไม่เกิน7 ตันนะคะ ระบบโครงสร้างนะคะสมส่วนแล้วก็ลงตัวกันเลยนะคะตัวนี้ รับน้ำหนักที่7 ตันกันจริงๆนะคะใช้งานได้คล่องตัวนะคะตัวนี้ก็จะเป็น6ล้อดำรุ่นเล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระบบเบรกลมพวงมาลัย power นะคะ เบรกอยู่ แน่นอนนะคะ พวงมาลัยก็จะเบานะคะเบามากเลยแล้วก็จะคล่องตัวนะคะสำหรับผู้หญิงนะคะก็สามารถที่จะ ขับขี่กันได้นะคะ ระบบการเข้าเกียร์นะคะก็ง่ายด้วยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นคันหน้าเพลาท้ายของ Isuzu 110นะคะ8หน้าเพลาข้างเกียร์นะคะก็จะเป็นเกียร์มิตซูแคนเตอร์4 wheel นะคะมี slow ในตัวนะคะชุดแหนบเต้าของใหม่นะคะ7 เซนนะคะตอนนี้รับน้ำหนักกันได้จริงๆนะคะรับประกันกันด้วยผลงานคุณภาพนะคะที่ลูกค้ามีการสั่งจองกันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะสามารถที่จะขอข้อมูลสอบถามข้อมูลเส้นทางการเดินทางมาเยี่ยมชมกันนะคะ ได้เลยนะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้นะคะก็จะสามารถซื้อได้ทั้งเงินสดแล้วก็ซื้อผ่านธกส.นะคะ ทั่วประเทศกันเลยนะคะอยากได้ใบเสนอราคานะคะก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาหาเราได้นะคะที่เบอร์โทร 0878742040 อีกหนึ่งเบอร์โทรนะคะ 0910187005 นะคะทีมงานอู่โชคอนันต์พร้อมที่จะรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกๆท่านกันเลยนะคะ สีสันยามค่ำคืนนะคะระบบไฟจัดเต็มกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟด้านบนหลังคานะคะไฟด้านข้างค่ะกระจกนะคะเรามีมาให้ พร้อมกันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เราก็จะทำการส่งมอบให้กับลูกค้าที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นลูกค้าขาประจำกันเราไปแล้วนะคะสำหรับลูกค้าที่จังหวัดอุดรธานี จังหวัดใกล้เคียงกันกาฬสินธุ์นะคะ ก็เป็นลูกค้าขาประจำกันเช่นเดียวกันนะคะ ใช้ดีจึงบอกต่อนะคะ ผลงานเราก็เลยมีมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ บริการหลังการขายก็ดีเยี่ยมเช่นเดียวกันนะคะ ดูแลกันถึงพื้นที่กันเลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะวางเป็นเครื่องยันมา 16 แรงนะคะ ชอบเร็วๆแรงๆก็จัดมันไปนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปของอู่โชคอนันต์นะคะอีแตน6ล้อดัมรุ่นเล็กนะคะบรรทุกที่ไม่เกิน 7 ตันนะคะ การันตีฝีมือด้วยช่างที่มีประสบการณ์งานนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ